โอ้ไปไหมเนี่ย โอ้ไม่ไปแล้ว <laughs> มันใหญ่เกินไป เง่ามันใหญ่ครับมันมีดินด้วย อ่ะเปลี่ยนทางหน่อย มาไหม ไม่มาครับ <laughs> งานเข้าแล้ว เอาลองอีกรอบนึง ไม่มา โอ้ อ่ะง่ายเลยอ่ะ <laughs> ง่ายเลยแบบนี้ อันนั้นทีเอ็มไม่ได้ดันนะครับถ้าถ้าหมดแรงทีเอ็มถึงจะดันเอ้า พูดยังไม่ขาดคำเลย <laughs> เนี่ยพอหมดแรงปุ๊บทีเอ็มก็สะกิดหน่อยก็มาแล้วครับ อ่ายังไง ใหญ่ต้องเจอใหญ่ โอ้ต้นนี้เง่าใหญ่มากครับ โอ้ไปไหมเนี่ย โอ้ไม่ไปแล้ว <laughs> มันใหญ่เกินไป เง่ามันใหญ่ครับมันมีดินด้วย อ่ะเปลี่ยนทางหน่อย มาไหม ไม่มาครับ <laughs> งานเข้าแล้ว เอาลองอีกรอบนึง ไม่มา โอ้ งานเข้าแล้วเสีย <laughs> เล่นของใหญ่ หัวมันอันนี้ครับ ไอเนี่ยมันหนักหนักดิน มันมีดินด้วยอู้เง่าใหญ่เลยเง่านี้ <laughs> ติดแงกเลย <laughs> ทำอะไร มันเป็นอย่าง ฮะ
ไอ้เหี้ยที่ล็อก
อ๋อกันฟรี
ตัวซอยนะ
ตัวเหยียบกันฟรีไม่เข้าครับมันก็เลยไม่ไป มันเหยียบกันฟรีเข้าไม่ได้ มันไม่ พูดง่ายๆไม่มีกันฟรีแต่ตอนนี้ อ่ะ เอายักษ์ใหญ่สกิดช่วยครับ อ่ะง่ายเลยอ่ะ <laughs> ง่ายเลยแบบนี้ ใหญ่เจอใหญ่ ใหญ่ต้องเจอแบบนี้ อันนั้นทีเอ็มไม่ได้ดันนะครับถ้าถ้าหมดแรงทีเอ็มถึงจะดันเอ้า พูดยังไม่ขาดคำเลย <laughs> เนี่ยพอหมดแรงปุ๊บทีเอ็มก็สะกิดหน่อยก็มาแล้วครับ อ่ายังไง ใหญ่ต้องเจอใหญ่ รุ่นร้อยห้าลากไม่ไปอ่ะ ต้องเจอร้อยยี่สิบ อ้าวเรียบร้อยครับผม สบาย อ่าเจอยักษ์ใหญ่เข้าไปเป็นยังไงล่ะ เรียบร้อยสิครับ ดูฮะรถใหญ่ไม่ใหญ่ละ ล้นเฟรมผมอ่ะ <laughs> ยืนอยู่ใกล้นี่ถ่ายไม่เห็นไม่ได้เต็มตัวเลยนะนี่ ใหญ่มาก นี่ ใช้เลนส์วายจะพ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ อ่ะเลนส์วายได้พอดีครับ ใหญ่มาก อ่ะเรียบร้อยครับผม เอาจะไปอีกเหรอ โอ้ พอแล้วพอแล้วไม่ไปแล้ว โอ้เงาใหญ่มาก มันมีดินนะเนี่ย ดินมันเยอะ เอาไปแล้ว ต้อง ต้องใช้ slow สองหรือ slow หนึ่งเนี่ย น่าจะ slow หนึ่งนะครับ เอาครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม